สบายดี เอฟ ซี ทางไกลทางไกลเด้อ เอฟ ซี ทางลาวและไทย เอฟ ซี ต่างประเทศเนาะ เอฟ ซี ที่น่าฮักและฮักแพง วันนี้มาพบพ้อกับซ่องบ่าวจินะสาวนุกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็ ออกมา เกี่ยวข้าวรับจ้างคือเก่าแหละพี่น้อง วันละแสนเจ็ดพี่น้อง สองคนของสาวนุกก็สามแสนสี่ ถ้า ที่เป็นเงินไทยก็ ผู้หนึ่งสองร้อยกว่าบาทนี่แหละ ผู้หนึ่งประมาณสองร้อยกว่าบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮะ พอดีเกือบสามร้อย พี่น้อง คนหนึ่งเพราะว่า กินข้าวเอง พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้ เลี้ยงข้าว พี่น้อง เมื่อเช้านี้บ่ได้ถ่ายให้ พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นกันพี่น้องเอา เป็นช่วงแรงเด้อพี่น้องเด้อ เป็นช่วงแรงช่วงบ่าย คาดว่า เกี่ยวข้าวอีกจักสองสามมื้อแหละพี่น้องก็ สิลงไปเซโนพี่น้องกับสาวนุก พี่น้องเพราะว่า ลงไปเยี่ยมไปยามป้าอ้นน้อยพี่น้อง เพิ่นเพิ่นออกลูกอยู่โรงพยาบาล เอาก็บ่าวจินนะกับสาวนุกก็ ขอแสดงความยินดีน้ำป้าเด้อ น้ำป้าอ้นน้อยและ ลุงเต้เนาะที่ ที่เพิ่นได้ลูก ได้ลูกเป็น ผู้ชายชื่อ ทาโอโต้พี่น้องก็ขอแสดงความยินดีนำเพิ่น ขอให้อยู่ดีไม่แห้ง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อให้ สูง เป็นบ่าว เป็น เป็นที่ฮักของพ่อ เป็นที่ฮักของพ่อแม่ วันนี้ก็บ่าว จินอากำลัง ลงมา ที่เขาในรอนแรกพี่น้อง กำลัง สิลง กำลังจะเริ่มสตาร์ท
หลายแน่แต่สิได้ยินน้องกัน
พี่น้อง ตอนนี้กำลังเริ่ม
ขายคือ
สาวน้อย
สวัสดีพี่น้อง กำลังสิลงเด้อ พวกนี้ ใส่ถุงมือก่อน คัน
อันนี้จะทำในสาวนุกเลยพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องมาเกี่ยวข้าวล่มกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเขาลงเด้อพี่น้อง
ตบให้กับเบาสุสันเด้อพี่น้องเด้อ
ทำไม่ง่ายเลยสั้น
ตบให้กับเบาสันแล้วก็เบาเพชร อันนี้ก็เป็นเจ้าของนาเพิ่น ขออนุญาตเพิ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อขอถ่ายคลิปจากสองสาม นาทีเด้อว่าเจ้าของนาเพิ่นก็โอเคว่ะ
ดูมันโมแห้งเป็นแร่มันกินข้าวแร่
เอาพี่น้องไป
มันอยู่พื้น
ติดตามตอน ต่อไปกันนะพี่น้องเด้อว่า มื้อนี้สิเกี่ยวได้หลายบ่พี่น้องไปดิไปติดตามตอนต่อไปกัน นี่ก็ เกี่ยวมาได้ ครึ่งทางแล้วพี่น้องเกี่ยวมาได้ประมาณชั่วโมง กว่าแล้วพี่น้องก็ได้หลายอยู่ ฮ้อนหลายพี่น้องมันลมมีลมมีแรงเลย มีแต่แดดแดดกลาข้างหลายพี่น้อง แดดคักพี่น้องเลย นาแคมบ้านเด้อพี่น้องเด้อ นาพุ่นแคมบ้านนี่แหละพี่น้อง เข้าก็มีวักงามวัก บ่งาม คัน ให้แต่ที่มันลุบก็งามหลาย คันให้แต่ที่เป็นโน่นก็ บ่จะงามบ่เลย ตอนนี้กำลังเกี่ยวได้ ครึ่ง ครึ่งทางแล้ว พี่น้อง ฮ้อนหลายพี่น้องมื้อนี้ หากินน้ำเย็นๆก่อนพี่น้องพี่น้องเด้อ เกี่ยวมาสมงครึ่งพี่น้องก็ได้หลายเติบ อ่าเห็นบ้านนะพี่น้องเด้อ ไปสบายพี่น้องไงลูก ไป เอาวันนี้พี่น้องวันนี้ก็เป็นเวลา สี่ห้าโมงแล้วพี่น้องก็ เกี่ยวมาก็ได้ หลายเติบไปเลยพี่น้องเด้อ เกี่ยวมาเมื่อนี้ ได้ หลายเติบพี่น้อง อืมปุเป้พี่น้อง
โอ้จะกินนั้นนั่นจะกินอันนี้ตู้ ไม่เพียง โตมันมันเบิดสมัยกินนมแล้ว แล้วให้พ่อตัวไปซื้อให้เลย
เดี๋ยวพี่น้องเมานี่ก็ ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจินบ่าวจินนะสาวนุกเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อไปเพื่อไปพบพ้อคลิปหน้าของบ่าวจินนะว่าสิมีคลิปอย่างให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบายสบายดี